สวัสดีครับ ทุกคนก็คลิปนี้ มันจะ ลำบากนิดนึงเพราะว่าของมันค่อนข้างเยอะ โอเค ก็เป็น รถบังคับนะครับสเกลประมาณหนึ่งต่อสิบกับหนึ่งต่อสิบสี่น่าจะตัวนู้น ตัวนี้น่าจะสิบสี่ คือตัวเนี้ยผมไปได้ของญี่ปุ่นมือสองมานะครับ เลยมารีวิวให้ดูแล้วก็ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังด้วยคร่าวๆนะครับวิธีการเลือกรถนะ ซึ่งจริงผมเคยพูดไปแล้วแหละก่อนหน้านี้ แล้วก็ ก็คงจะต้องพูดอีกซ้ำๆนะครับเพราะว่าก็มีคนทักมาถามอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยพี่ผมจะปั้นจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย นะครับในที่ที่มีคนติดต่อเข้ามานะ อ่าก็หลักๆนะครับคือตัวเนี้ย มันเป็นรถสเกลหนึ่งต่อสิบกับสิบสี่นะหนึ่งต่อสิบเนี่ยสองคันเนี่ยคันสีเขียวกับคันนี้เนี่ยที่มีคนขับเนี่ย คนละยี่ห้อนะครับซ้ายนี่น่าจะเป็นนิโก้ส่วนตัวนี้เป็นทามิยา ส่วนตัวนู้นก็เป็นทามิยาเหมือนกันนะครับ แตกต่างก็คือสองตัวนี้จะเป็นระบบ อาร์ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนั้นจะเป็น คิว ดี นะครับแต่ว่าระบบเลี้ยวก็จะคล้ายกับ servo นะก็คือเลี้ยวเร่งตามมือได้แต่ทั้งหมดตรงนี้คือวิ่งไม่ได้นะครับทุกคันคือตีพังหมดเลยนะครับรถวิ่งไม่ได้ คือ เวลาเราจะเลือกรถเนี่ยนะครับ จะเล่นรถไซส์ไหนก็แล้วแต่หรือรถบังคับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผมจะแนะนำก็คือเราต้องรู้ก่อนว่า เราจะเล่นรถ เราจะ ไปเล่นที่ไหนนะครับ คือเล่นในบ้านไหมหรือว่าเล่นนอกบ้านนะครับ คือมันมีผลต่อเรื่องของการเลือกรถ ถ้าเราเน้นเล่นในบ้านผมจะแนะนำให้รถไซส์เล็กๆลงหน่อยนะครับอาจจะเป็นพวกหนึ่งต่อยี่สิบสี่หรือสามสิบสองอะไรอย่างเงี้ยสไตล์แบบรถกระป๋องอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีพื้นบ้านเราไม่ได้พร้อม ที่จะที่จะ มีพื้นที่อาณาเขตเยอะนะครับในห้องอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราจะเล่นนอกบ้านเนี่ยอย่างผมเนี่ยเน้นเล่น outdoor เป็นหลักเล่นนอกผ้านอกสถานที่เป็นพวกตามพื้นคอนกรีตทั่วไปเนี่ยผมก็จะเน้นรถหนึ่งต่อสิบ เนื่องจากว่ามันหาอะไหล่ได้ง่าย แล้วก็สเกลมันค่อนข้างง่ายในการซ่อมบำรุงนะครับ ก็จะเน้นพวกนี้ ทีนี้เวลาเราจะไปหาเนี่ยผมก็จะนำให้ดูว่าชิ้นส่วนรถมันดูครบที่สุดเนี่ยเราค่อยเอามาถ้าดูแล้วมันขาดดูไม่ค่อยครบเนี่ยอย่าเพิ่งเอามาเพราะว่าโอกาสที่มันจะหาอะไรไม่ได้หรือซ่อมไม่ได้มันจะสูง นะครับอันนี้คือแนะนำอย่างนี้ อย่างพวกนี้ผมได้มามันก็จะมีพวกรีโมทติดมาด้วยนะครับแล้วก็ตัวรถมีชุดไฟมาแต่ว่ามันก็ ใช้ไม่ได้นะมันพังหมดแล้วนะครับคือคนเก่า เขาเรียกอะไรเจ้าของเก่าเขาอาจจะไม่ได้ดูแลไม่ได้เก็บคือเขาเหมือนแบบซื้อมาแล้วเขาก็เก็บไว้เฉยอย่างเงี้ย ไม่ได้เล่นแล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ดูแลบำรุงรักษามันก็จะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างพวกเนี้ยยาง หมดสภาพแล้วนะครับแต่พวกเนี้ยมันยังดีหน่อยคือมันเป็น ด้วยด้วยสเกลรถเนี่ยมันสามารถจะ หาอะไหล่มาซ่อมได้นะครับอย่างยางอันเนี้ย เราก็จะสามารถหาเอา ของรถหนึ่งต่อสิบปัจจุบันเนี่ยมาใส่ได้นะ ไปแกะให้ดู test test ดู นี้นะครับ พอจะเห็นไหม ข้างในมันจะเป็นดุมแบบสามเหลี่ยมเป็นหมุดอย่างนี้ เนี่ย แล้วก็เป็น แบบนี้ ฉะนั้นมันต้องมีอะแดปเตอร์ ทีนี้ถ้าเราไม่มีอะแดปเตอร์ เราตัวนี้ออก ใส่ดุมหกเหลี่ยมรุ่นกะรุ่นใหม่ๆ เสียบเข้าตรงนี้ แล้วก็ใช้ล้อรุ่นใหม่ได้เลยนะครับ ก็ง่ายครับ ถ้าแบบนี้ มันก็จะ modify ได้ง่ายหน่อย อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ หรือถ้าเราแบบ ไม่อยากจะ ไม่อยากจะเปลี่ยนล้อ เออ อยากใช้ล้อตัวนี้ เราก็เปลี่ยนแต่ยางก็ได้ มันก็มียางขายแยกมานะครับ จะเบิกทามิยาก็ได้ หรือว่าจะ เบิกข้างนอกก็ได้ แล้วก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่สะดวก มัน มันมีขายหมดนะครับ หรือคันข้างๆเนี่ย นิโก้เนี่ย ก็อารมณ์เดียวกันนะครับ แกะให้ดู เห็นไหมครับ ซูมไหม อย่างเงี้ยเขาเป็นดุมนะครับ สลักข้างใน ที่รถก็จะเหมือนกันนะครับ เราก็เอาตัวหกเหลี่ยมรุ่นใหม่มาเสียบ แล้วก็ล้อรุ่นใหม่มาเสียบใช้ได้เลย พวกนี้เราก็เปลี่ยนอะไรได้ง่ายๆ พวกนี้มันจะหาอะไรง่ายนะครับ มันจะสะดวกกว่า แต่ถ้าเป็นรถรุ่นเก่ากว่านี้ หรือว่าเป็นรถที่มันสเกลเล็กกว่านี้ มันจะหาอะไรค่อนข้างยาก อย่างล้อยางก็จะหายาก อย่างพวกนี้ใน Shopee Lazada ก็มีขายทั่วไปนะครับ ไม่ยาก เล่นง่ายครับ ผมก็จะแนะนำคนที่เข้ามาเล่น ที่แบบอยากจะได้แบบอยากจะทำรถเอง อยากจะบิวรถอะไรเงี้ย ก็ดูว่า มีอะไหล่ไหมนะครับ ซึ่งปัจจุบันอะไหล่ส่วนใหญ่นะ ที่เห็นขายกันในตามแพลตฟอร์มต่างๆ พวก Shopee Lazada Alibaba AliExpress เนี่ย หนักไปทางรถหนึ่งต่อสิบ เป็น เป็น เป็นส่วนใหญ่นะครับ สเกลอื่นมี แต่ผมรู้สึกว่ามันน้อยกว่า ผมก็เลยจะไม่ได้แนะนำนะ แนะนำเป็นพวกไซส์เนี้ย มาตรฐานไซส์ ไซส์มาตรฐานหนึ่งต่อสิบเนี่ยจะเล่นง่ายนะครับ ทำได้ง่าย โอเค ก็คลิปนี้ก็ไม่ ไม่มีอะไรมากนะครับ ประมาณนี้แหละ ให้ดูว่าเออ มันก็มีรถสไตล์นี้ออกมานะครับ แต่ว่าพวกเนี้ย นี่เลยสดๆ เมื่อกี้ผมเพิ่งถอดใช่ไหม เดี๋ยวนะ ใช่ผมเพิ่งถอดเลยแตกแล้วเรียบร้อย อืมผมเพิ่งถอดเมื่อตะกี้เลยนี่เลยสดๆเลย แตก นะครับ เรียบร้อยหัก ยังไม่รู้ว่าจะมีอะไรหักอีกถ้าถอดเพิ่ม แต่ว่าพวกนี้มันมีอะไหล่นะครับถือไม่มีอะไหล่มันก็พอดัดแปลงเอาของรุ่นใหม่ๆใส่ทดแทนได้ ก็ไม่ยากไม่ยาก แต่ว่าตัวนี้มีอะไหล่อยู่นะ ชิ้นนี้ ที่ผมรู้สึกว่าจะมีอยู่นะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับตัวนี้ อะแดปเตอร์ของ ล้อนะอืม แต่อย่างที่บอก ถ้าไม่มีก็ ใส่ดุมรุ่นใหม่ใส่ล้อรุ่นใหม่ไปเลยจบทีเดียวนะครับ ง่ายดี อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำกันคร่าวๆแค่นี้นะครับมีอะไรก็ทักมาสอบถามกันละกันนะครับผมเกี่ยวกับตัวรถการหารถหรือ modify อะไรเงี้ยอย่างที่บอกเน้นย้ำทุกครั้งนะครับเล่นรถมันต้องมีอะไหล่ฉะนั้นมีอะไหล่เนี่ยควรจะเป็นรถสเกลประมาณหนึ่งต่อสิบอะ จะหาอะไหล่ง่ายสุด สเกลอื่นหาได้แต่น้อยกว่า โอเค แล้วไว้เดี๋ยวผม มีเวลานั่งทำรถแล้วเดี๋ยวค่อยมา แชร์ให้ดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเพราะว่าตอนนี้รถเริ่มเยอะมากๆแล้วผมยังไม่มีเวลาทำ นี่มีคันหนึ่งสีแดงนี่ ได้รีโมทมาก็ยังไม่มีเวลาทำนะครับ ยังมี นี่อีกคันดัตสาม ก็ยังไม่มีเวลาทำ นะก็ค่อยๆแล้วทำไป อืมมีเวลาก็ทำไปไม่มีเวลาใครอยากได้ก็ทักมาขายซากให้ยินดีนะครับเอาไปนั่งปั้นกันต่อ โอเค คลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะเจอของเจ๋งๆอะไรอย่างเงี้ย รุ่นไหนที่หาอยู่อะไรเงี้ยลองทักมาถามดูได้นะครับหรือใครสนใจของเล่นตัวไหนลองอยากให้ลองหามารีวิวดูก็ทักมาบอกนะครับเออมีคนบอกว่า อะไรวะรถรถประจันบานอ่ะผมผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วที่มันวิ่งวิ่งวิ่งในถาดอ่ะว่าชนกันอะไรเงี้ยไอ้นั้นผมยังไม่เคยเจอนะ ผมเคยเล่นสมัยเด็กๆเมื่อเป็นสิบกว่าปีแล้วมั้งน่าจะสิบปียี่สิบปีอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่เคยเห็นใครเขาขายนะ แต่ถ้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะหามารีวิวให้นะครับ โอเคไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ